ครับสวัสดีครับพี่นะครับพี่เขานะครับมาสักนิ้วเศรษฐีไปนะครับ ไหนบอกว่าปังยังไงเรา
ถูกหวยได้โอ้หนึ่งเจ็ดได้ตั้งสองแสนน่ะ
โห
สองแสนบาทนะ
สองแสนบาทสองแสนบาท
แล้ววันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้จะมาเพิ่มจะเอาทั้งสองข้างอยากใส่
เอาทองสองข้างแล้วลายมือกี่รอบแล้วคะ
ลายมือตั้งแต่ทำมาตั้งแต่หลายปีเลยเมื่อก่อน ก่อนก่อนอีกทั้งข้างหลังข้างหน้าเจิมกับหมอปุญทุกครั้งเลยไม่ได้ไปเจ้าไหนเลย เจ้าเดียวติดตามเพจตลอดต่อเนื่องเลย ถ้าไม่มาที่นี่ก็จะไปที่เพชรบุรีเลย <laughs> ไปถึงสำนักทุกงาน
อ่ะเดี๋ยวลองลองเล่าหลังจากสักลายมือไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
งานใหญ่นะ
ค่ะ
คือมุ้งจีบติดที่สนาม สนามยิงปืนวังกาโนนนะคะ ได้งานทั้งหมดหกชั้น อ่าก็ได้งานจากเจ้านาย
อืม ก็คือธุรกิจส่วนตัวของพี่ก็คือรับเหมาใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่รับเหมา
รับเหมา
รับเหมาติดตั้งมุ้งจีบแล้วก็อลูมิเนียมเหล็กดัดจ้ะ
ค่ะ ก็ตั้งแต่หลังสักไปก็งานเข้ามาแบบว่ารับไม่ทัน
ใช่ ว่า ว่าจะปิดงานแล้วแต่ลูกค้าก็ยังสั่งต่อเนื่องมาจนบอกว่าลูกค้าพอก่อนเดี๋ยวจะหยุดงานลูกน้องรถจะติด
ของพี่นี่สักไปกี่รอบแล้วนะคะลายมือ
ลายมือเนี่ยสักไปแค่รอบเดียวนะคะเส้นยังอยู่ครบยังอยู่แจ่มทุกเส้นเลยจ้ะ
อืม นี่นะคะของของพี่เขาชัดมาก
อ่ายังอยู่แจ่มยังอยู่ครบ
นะคะ
ที่มาเพิ่มเติมก็คืออยากได้นิ้วเศรษฐี
อ่าวันนี้อยากได้นิ้วเศรษฐีเพราะว่าปังในเรื่องของโชคลาภ
อ่าใช่
นะคะ
ได้จริงๆเนี่ยมาเติมไปรอบนั้นติดแต่รอบนี้มาหมดแล้วมาเติมใหม่
อยาก อ่า อยากจะให้ฝากถึงนะคะ คนที่กำลังลังเลแล้วก็ยังหาทางออกไม่เจอนิดนึงค่ะ
เป็นที่พึ่งทางใจจ้ะ ได้พึ่งจริงๆ โอเคค่ะ
อ่า โอเค ขอบคุณค่ะ